ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา สอนท่าออกกำลังกายห้าท่า เราก็เริ่มจากท่าแรกครับ กางแขนกางขาออกแล้วเราก็หมุนเอวครับหนึ่ง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปครับคุณผู้ชม จากนั้นเราก็กระโดดตบนะ กางแขนกางขาออกก็กระโดดตบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราก็จะท่าต่อไปครับกางแขนกางขาออกแล้วเราก็แตะสลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ เราก็จะเอาท่าต่อไปครับคุณผู้ชม ท่าหมุนไหล่ครับ แล้วก็จะเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็จะ เอาท่าต่อไปท่าหมุนแขน กางขากางแขนออกแล้วก็หมุน สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า คลิปกันเพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ